มาครับ มาเด้อแซ่บๆนำกันบัดนี้ครับ ลืมเอาไมค์ลงมาแต่เทิงเรือน จักสิได้ยินบ่ได้ยินครับผม <laughs> เสียงอาจสิก้องแหน่เด้อครับเด้อมื้อนี้ ลืมเอาไมค์ลงมานะครับผม ไป ฝากมาถ่ายไฟก็สิเบิดเพราะไฟนะ มาครับผม ชิมนำกันตำรวมมิตรครับผมมื้อนี้ เบ้ย นี่ครับ มีกล้วย มีบักสีดา มีบักนัด มีฮอดบักยอ มาครับผม ชิมนำกัน อื้อหือ โอ้ ว่าบ่ได้เด้อครับเด้อ แซ่บ หวานบักนัด เข้ากันดีโพดโพครับผม มีกล้วยดิบ มีบักสีดา บักนัด อิหยังล่ะนี่ มีฮอดพริกแห้ง อื้อหือ แซ่บอีหลีมื้อนี้ มื้อก่อนตำแต่บักสีดาครับผม บักสีดามันก็ออกฝาดฝาดนะครับผม <laughs> มื้อนี้มันหวานบักนัด หวานบักนัด ส้ม หวานเปรี้ยวหวานบักนัดนะครับผม ก็มี อันนี้ อิหยังอีกวะ ผมคือหลง มีบักยม ลืมไล่ชื่อบักยมลงไปนำบัดนี้ โอ๊ย อื้อหือ แซ่บ เสียงมันมาลุบตุบตับ หนทางทรุดครับผม รถแล่นไปแล่นมาโตนหลุมอยู่กึบกับกึบกับ เขาเจาะถนนนะครับ เจาะถนน ใส่ท่อ ใส่ท่อประปา ใส่ท่ออิหยังเกาะ ซน เขาเอิ้นอิหยังน่ะ อ่า อิหยังวะ ผมคือหลงแล้วบัดนี้ อ่า เขาเอาไว้เฮ็ด อั่น นาแล้งนะครับ ท่อน้ำ <laughs> เจาะถนนเฮ็ดท่อนะครับ บัดนี้ทางมันทรุด รถแล่นไปแล่นมาลึบตุบตับอยู่ นั่น อีกแล้ว <laughs> มาครับ อื้อหือ แก้ง่วงยามมื้อแลงคือเก่าครับ อื้อหือ เผ็ดอยู่เด้อบัดนี้ เผ็ดพริกแห้ง ปั้นข้าวใส่นำดอกนะครับเนาะ มันเปรี้ยวหวาน รสเปรี้ยวหวาน แซ่บอีหลีมื้อนี้ อื้อ อื้อ ยำในบักยอครับ <laughs> ส่วนบักนัดใส่จั่งหวานครับผม อื้อ อ มื้อหน้าเรากินตำกล้วยเนาะครับเนาะ เอาแบบตำกล้วยเพียวๆ มื้อนี้เอาตำรวมซะก่อน ครับผม เปลือกกล้วยเขียวๆเห็นบ่ครับ อื้อฮือ เข้ากันปะโถครับ <coughs> เออ โอ้ เผ็ดแล้วเด้อบัดนี้ ออกฤทธิ์แล้ว พริกออกฤทธิ์แล้วครับผม พริกแห้ง <laughs> อะ อีกคำครับผม พอได้หอมปากหอมคอครับผม มาชิมสู่กันยั่วๆนะครับผม เสนอเมนูแซ่บๆมื้อนี้ ตำรวมครับ ไปให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงครับผม มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ อย่าคำครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ให้การรับเบิ่งรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวไมค์ด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ ไปมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ อยู่ดีมีแรงครับ อื้อฮือ ในบักญ้อ ใหญ่หลาย ครับผม